โรนัลดินโญ่นักบอลที่ไม่มีคนหมั่นหน้า ใครจะไปเกลียดแกลงระคนนี้ของจริง ได้รับความเคารพจริงจากทั้งวงการ เป็นตำนานตลอดกาลของบาร์ซ่าและบราซิล โรนัลดินโญ่แกจะจำง่ายมาก ทั้งทรงผมและทรงฟันแกไม่มีใครเหมือน เทพไปอีกแบบแกเคยมาเล่นที่ปารีสช่วงวัยหนุ่ม ได้เรียนวิชาฟุตบอล เก็บเทคนิคเพิ่มเติมจากเจเจโอโคชา นักบอลไนจีเรีย นี่ก็สายเวทเหมือนกัน มันไปส่งเสริมพลังแกมหาศาล จากที่เล่นเพลินอยู่แล้ว กลายเป็นเพลินโว้ยไปเลย ต่อมาแกไปอยู่บาร์ซ่า นัดแรกก็เบิกเนตรเล่นโคตรเทพ แต่แกก็ติดเที่ยวไปหน่อย หลังๆบาร์ซ่าเลยปล่อยแกไปแล้วดันเมสซี่ขึ้นมาแทน ใครอยู่กับแก แกพาเที่ยวหมดไม่สนลูกใคร พอแกไปเอซีมิลานยังพอมีพิษสงอยู่บ้าง ก่อนจะเข้าขาลง อิทธิพลของแกมหาศาลเลยนะ นักบอลยุคนี้ที่เคยได้ดูแกเล่น ต่างก็ประทับใจในสไตล์ของแก พูดกันเลยว่า แกคืออาจารย์คนหนึ่งของเมสซี่ก็น่าจะจริง เพราะแกก็ช่วยดันเมสซี่ด้วยในช่วงเริ่ม แกชอบเมสซี่มาก ยกย่องตลอด ถ้าเป็นนักเตะบราซิลนี่ยิ่งแล้วใหญ่ ใครๆก็ชอบแกทั้งนั้น เนย์มาร์ยังยกให้แกเป็นหนึ่งในไอดอล การเล่นของแกมันเหนือจินตนาการ กาก้าเคยอยากจะเล่นตามเช่นกัน คูตินโญ่ก็ชอบแกมาก ถือว่าแกเป็นแบบอย่างซีดาน ที่ว่าเนียนๆเจอแกในเอ็นกาซิโก้ทีไรยังประหลาดใจไม่หาย ว่าแกเล่นในบางจังหวะได้อย่างไร แกเทพไม่เทพ แฟนบอลรีมาดริดเคยยืนขึ้นปรบมือให้แกมาแล้ว เพราะทึ่งในสิ่งที่แกทำในสนาม หรืออย่างรามอสที่เป็นกองหลังจอมดุถ้าได้ประชันกับแกเหมือนโดนฝันร้ายหลอกหลอนเลยว่า คู่แข่งจากลีกอื่นอย่างพรสโคนอยากร่วมทีมกับแก นี่แสดงให้เห็นว่าเพื่อนร่วมคลาสต่างยกย่องแกทุกคน ช่วงแกฟิตฟิตนะอย่าไปตาม อย่าไปบีบแก เพราะโดนแกปั่นเอาจนหลงกลกันมานักต่อนัก แกเป็นนักบอลประเภทคิดข้ามช็อตไม่ชอบซ้อมแต่ชอบคิด แล้วแกคิดถึงเรื่องพวกนี้ทั้งวันว่าถ้าได้บอลจะเล่นยังไง ฟุตบอลมันอยู่ในจิตใจแกแบบแยกไม่ออก แล้วแกเป็นคนสบายๆยิ้มง่ายเป็นกันเอง เล่นก็ง่ายๆ แต่โคตรยาก แพรวๆเวลาได้บอลแฟนบอลนี่นั่งไม่ติดเลย อยากรู้ว่าแกจะด้นสดอะไรออกมาอีก แกนี่แหละที่ทำให้ฟุตบอลสวยงามได้มากกว่าที่เคย ใครจะไปเกลียดแกลง ใครก็ลืมรอยยิ้มแกไม่ลง โรนัลดินโญ่